สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภูตามเดือน CanDo นะคะ วันนี้พี่แมวจะมาทำสบู่ว่านหางจระเข้ค่ะ เพราะว่ามีน้องๆแล้วก็เพื่อนๆขอกันเข้ามานะคะ ว่าถ้าจะทำสบู่จากว่านหางจระเข้โดยที่ไม่มีส่วนผสมอื่นๆเลย นอกจากน้ำผึ้งเนี่ย พี่แมวจะใช้ส่วนผสมแต่ละอย่างเท่าไหร่ คือน้องๆอยากจะเอาไปทำโครงงานวิทยาศาสตร์ส่งคุณครูเกี่ยวกับเรื่องการทำสบู่จากสมุนไพรที่อยู่รอบๆตัวนะคะ พี่แมวก็เลยจัดทำคลิปนี้มาค่ะ ก่อนอื่นเลยพี่แมวก็จะมาพูดถึงสรรพคุณของว่านหางจระเข้กันก่อนนะคะ ว่าที่เราจะเอาไปทำสบู่กันเนี่ย เราจะได้ประโยชน์จากเรื่องอะไรบ้าง สำหรับว่านหางจระเข้นะคะ จะมีคุณสมบัติในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่ผิวได้ดี รวมทั้งช่วยในเรื่องของสิวอักเสบที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียนะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นวุ้นของเขาเนี่ยค่ะ ก็จะให้ความชุ่มชื้นกับผิว ลดอาการแสบร้อนจากการโดนแสงแดด เวลาเราออกไปนอกบ้านนะคะ บางคนอาจจะแพ้แสงแดดนะคะ ก็จะเกิดการแสบร้อน ว่านหางจระเข้ช่วยได้ค่ะ ส่วนประกอบที่พี่แมวจะเอามาทำสบู่ในวันนี้นะคะ พี่แมวจะใช้เบสใส 500 กรัม แล้วก็ว่านหางจระเข้ที่เราเอาวุ้นไปปั่นนะคะ แล้วก็เอาไปกรองเนี่ย เราก็จะใส่ประมาณ 5-6 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่น้ำผึ้งอีก 1 ช้อนชานะคะ เดี๋ยวเราลงมือทำด้วยกันเลยค่ะ สำหรับว่านหางจระเข้ที่เราใช้ทำสบู่ เราก็จะใช้ส่วนของกาบใบที่อยู่ด้านล่างนะคะ เพราะว่ามันจะมีอายุที่แก่กว่ากาบใบที่อยู่ด้านบน ตัดแล้วก็ล้างทำความสะอาดน้ำยางสีเหลืองๆออกไปให้หมดก่อนครั้งหนึ่ง แล้วก็เอาออกมาปอกเปลือก แล้วก็เอาไปล้างอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้แน่ใจว่ายางสีเหลืองๆเนี่ยมันหมดไป เพราะว่าน้ำยางเนี่ยอาจจะทำให้ผิวเกิดการระคายเคือง แล้วก็ทำให้ผิวของเราคันได้นะคะ เราก็เอาออกไปปั่นค่ะ ปั่นแล้วพี่แมวจะไม่ใส่ลงไปทั้งที่เป็นเนื้อว่านนะคะ เพราะมันจะทำให้สบู่อายุสั้น คือถ้ามีเนื้อว่านลงไปพี่แมวว่ามันจะทำให้เกิดราได้ง่าย เวลาปั่นก็ปั่นไปพักไปนะคะ เพราะว่าความร้อนในระหว่างที่เราปั่นเนี่ย อาจจะทำให้สารสำคัญที่ไม่ทนความร้อนหมดไปได้ค่ะ เมื่อเราปั่นเสร็จแล้วก็เอามากรองนะคะ เอาแต่น้ำเบสใส 500 กรัมเอาไปละลายค่ะ ตั้งที่ไฟกลางเอาเข้าไปครั้งละ1นาทีจนกว่าจะละลายหมด อย่าตั้งเกินครั้งละ1นาทีนะคะ หลังจากที่เราละลายมาแล้วเนี่ย ก็ รอให้อุณหภูมิลดลงนะคะ ที่พี่แมวจะใส่ไปก่อนก็คือ น้ำผึ้งนะคะ เพราะว่าน้ำผึ้ง จะได้ละลายเข้ากับเบสของเรา แล้วก็ว่านหางจระเข้เนี่ย จะทนความร้อนได้น้อยกว่า น้ำผึ้งที่พี่แมวจะใส่ก็คือ 1 ช้อนชาค่ะ 1 ช้อนชาก็คือเหลือประมาณ 5 ml นะคะ สีของสบู่เราก็จะขึ้นอยู่กับสีของน้ำผึ้งที่เราใส่ลงไปด้วยนะคะ ทีนี้เราก็มาเช็คอุณหภูมิดูว่าตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ เบสของพี่แมวจะอยู่ที่ประมาณ 67 องศานะคะ พี่แมวอยากจะให้ความร้อนมันลดระดับต่ำลงไปกว่านี้อีกนะคะ เพราะว่าว่านหางจระเข้ของเราอ่ะมันจะไม่ทนความร้อน ก็รออีกสักนิดนึงนะคะ ใส่น้ำผึ้งไปแล้ว ทีนี้ก็ใส่ว่านหางจระเข้นะคะ พี่แมวจะใช้น้ำว่านหางที่เราเอาไปปั่นมาเนี่ยนะคะ ประมาณ 5 ช้อนโต๊ะนะคะ 2 3 4 5 ก็จะมีหลายๆคนถามถึงว่า เวลาเราใส่สมุนไพรไปเนี่ย บางคนใส่แล้วจะรู้สึกว่าสบู่ไม่เซ็ตตัวหรือว่าจะนิ่มนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของเบสด้วยนะคะ แต่เบสของพี่แมวเนี่ยจะรับ การใส่ พวกของเติมแต่งเนี่ยได้พอสมควรนะคะ ตอนนี้ความร้อนอยู่ที่ประมาณ 55 องศา พี่แมวจะใส่น้ำหอมแล้วนะคะ พี่แมวใช้เป็นน้ำหอม 1 ช้อนชา ก็คือประมาณ 5 ml น้ำหอมวันนี้พี่แมวจะใช้กลิ่นว่านหางจระเข้นะคะ กลิ่นว่านหางจระเข้ก็หอมดีค่ะ เวลาเราอาบน้ำก็รู้สึกสดชื่น เพราะว่ามีหลายๆคนจะถามพี่แมวว่า ให้พี่แมวบอกด้วยว่าแต่ละคลิปพี่แมวใส่น้ำหอมกลิ่นอะไรนะคะ สบู่ในคลิปนี้จะง่ายมากเลย ส่วนผสมนิดหน่อยเท่านั้นเอง แล้วก็จะได้สบู่ที่มีสี ขาวใสนะคะ แล้วก็เตรียมตัวเทลงโมกันค่ะ คนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปพี่แมวว่าอาจจะสงสัยว่าพี่แมวพ่นสเปรย์ลงไปสเปรย์แอลกอฮอล์ลงไปในพิมพ์ก่อนทำไมนะคะ ก็คือการที่เราพ่นสเปรย์แอลกอฮอล์ลงไปก่อนเนี่ย มันจะช่วยทำให้ เวลาเราเทเบสลงไปแล้วมันจะใสนะคะ หน้าสบู่จะใสแล้วก็ตัวเบสจะมีความไหลลื่นนะคะ เพราะว่าคุณสมบัติของแอลกอฮอล์ 95% เนี่ย มันจะเป็นตัวทำละลายชนิดหนึ่ง ก็เริ่มเทเลยนะคะ พิมพ์ที่พี่แมวใช้จะเป็นพิมพ์วงรีขนาด 50-55 กรัม ขนาดน้ำหนักสบู่เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับน้ำหนักมือของเรานะคะ เวลาเราเทลงไปเนี่ย ก็พยายามเทให้มันใกล้เคียงกัน น้ำหนักของสบู่ก็จะมีความใกล้เคียงกันนะคะ ก็จะได้ประมาณ 10 ก้อนนิดๆนะคะ สเปรย์แอลกอฮอล์แล้วเนี่ย หน้าสบู่เราก็จะใสนะคะ ที่เห็นเนี่ย เพราะฉะนั้นเวลามีฟองก็ไม่ต้องกลัวนะคะ เดี๋ยวเรามารอแกะ ไปพร้อมๆกันอีกทีนะคะ และแล้วช่วงเวลาของการแกะสบู่ก็มาถึงนะคะ ก็มี น้องๆเพื่อนๆหลายๆคนบอกว่าชอบช่วงเวลานี้มากเลย เพราะว่าได้ลุ้นไปกับพี่แมวด้วยว่าสบู่จะหน้าตาออกมาเป็นยังไง นี่ค่ะ สบู่ออกมาเป็นสีขาวใสนะคะ ก็ในคลิปทั้งหมดที่พี่แมวทำมายังไม่มีสบู่สีนี้เลย ค่ะ ก็ถือว่าเป็นสูตรที่น่าสนใจแล้วก็ง่ายด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็น่าใช้แล้วก็กลิ่นหอมมากเลย ก็สูตรนี้ก็จะเป็นว่านหางจระเข้ แล้วพี่แมวก็ใช้น้ำหอมกลิ่นว่านหางจระเข้นะคะ สูตรที่พี่แมวทำนี้ก็จะได้ทั้งหมด 10 ก้อนเนาะ แล้วก็ ก้อนก็ ไม่นิ่มนะคะ ก็แข็งใช้ได้ เราก็ใส่ไป 500 กรัม พี่แมวก็ใส่น้ำว่านหางจระเข้ไปประมาณ 5 ช้อนโต๊ะเนาะ แล้วก็มีน้ำผึ้งอีกประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะ สวยน่าใช้ค่ะ ออกมาดูดีเลย เดี๋ยวเวลาถ้าเราเทแล้วไม่มีฟองเนี่ย สบู่จะออกมาสวยนะคะ ใสแล้วก็สวย10 ก้อนนี่เราก็มีสบู่อาบน้ำไปยาวเลยนะคะ ก็หวังว่าน้องๆที่ อยากจะได้สูตรสบู่ไปทำโครงงานวิทยาศาสตร์ อันนี้ก็นับว่าง่ายนะคะ ส่วนประกอบง่าย หวังว่าทุกๆคนจะชอบนะคะ สำหรับสบู่สูตรว่านหางจระเข้ตามที่หลายๆคนขอมา คลิปนี้พี่แมวไปก่อนนะคะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ